สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีมังกร ลัคนามังกรประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มกราคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ มาดูกันที่สถานการณ์ความรักคนโสดนะ เป็นยังไงบ้าง Queen of Pentacles The Fool Tower Lovers โอ้โห มีโอกาสที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจตกหลุมรักแรกพบนะคะ รักแรกพบเลย โอกาสของคนโสดจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ทีนี้คนคนนั้นสถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไงบ้าง สองไม้เท้านะคะ เป็นคนไกลนะ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ไม่ได้อยู่ใกล้กัน รู้จักผ่านโลกออนไลน์ Judgment Hierophant เขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะธรรมะธรรมโมหรือชอบทำบุญนะคะ เขามีอดีตบางอย่างที่เขายังรักยังฝังใจ แต่เขาอยากที่จะ move on ให้ได้ อยากจะหลุดพ้นจากความรักครั้งเก่าครั้งนั้นไปให้ได้นะคะ ต่อไปนะ เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ถ้าได้เจอกันหรือได้คุยกันเนี่ยนะคะ ได้คุยกันได้รู้จักกันนะ 8 ดาบ เขายังกล้ากลัวๆ เขารู้สึกว่าคุณมีบางอย่างที่คล้ายคนเก่าคนนั้นของเขา แต่ถามว่าเขาจะให้โอกาสเราไหม Ace of Cups ขึ้นมาให้โอกาสนะคะ มีโอกาสที่จะได้คุยกันเยอะมากๆ มีหลายอย่างที่เหมือนคุยกันแล้วถูกคอ แต่ก็มีบางอย่างเหมือนกันที่มีความต่างกัน อาจจะสัญชาติ ศาสนา ความชอบนะคะ หรือฐานะอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะ ความต่างๆกันตรงเนี้ยนะคะ ส่วนฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา คุณรู้สึกว่าคนคนนี้มีเสน่ห์มากเลยอะ คุยแล้วยังอยากจะคุยอีก แต่คุณก็มีความรู้สึกน้อยใจนะว่า น้อยเนื้อต่ำใจอะ ว่าเขาจะชอบเราหรอ เพราะเขาดูเป็นคนเก่ง เขาดูเป็นคนเก่งมากๆ คุณรู้สึกดีกับเขา แต่คุณอยากจะซ่อนความรู้สึกเอาไว้นะคะ ยังไม่อยากเปิดเผยใจให้เขาได้รู้ กลัวเขาจะปลิว กลัวเขาจะไปนะคะ กลัวเขาจะไม่อยากคุยกับเราอีก ต่อไปสิ่งที่อยู่ในใจเขาสองถ้วย เขาก็หวังนะว่าจะมีคนใหม่ๆเข้ามาทำให้เขารัก แล้วทำให้แบบว่าเหมือนแบบ กระอักกระอ่วนอยู่ข้างในอ่ะเหมือนแบบว่าเป็นอาการตกหลุมรักที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ผีเสื้อบินในท้องอะไรทำนองนั้นอ่ะเขาอยากให้มันแบบ มีเหตุการณ์เนี้ยเพราะว่าเขาเองก็อยากจะหลุดพ้นจากคนเก่าจะขาดอยู่แล้วนะ ใจจะขาดร้อนๆนะคะ บทสรุป10ถ้วยโอ้โห จะได้คุยนะคะได้คุยได้รู้สึกดีๆได้รู้สึกว่าความสบายใจ ได้ in love อีกครั้งหนึ่งแต่ประเด็นก็คือว่า อุปสรรคก็คืออยู่ที่นะคะ มันห่างไกลกันหรือเป็นความรักทางไกลเท่านั้นเองนะ เริ่มจากการเป็นเพื่อนกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งรีบร้อน ค่อยๆไป เป็นห่วงเสมอ ยังติดอยู่ตรงนั้นเขายังติดอยู่ตรงนั้นไงแค่เธอที่ต้องการ Let go of control issue นะคะ ไม่ต้องไปกังวลเรื่องรักทางไกลเรื่องความแตกต่างเรื่องอะไรไม่จำเป็นต้องกังวลตรงนั้นนะคะถ้ามันจะใช่มันก็ใช่นะคะ deception หรือการที่แบบเหมือนใส่หน้ากากตรงนี้ก็คงจะเป็นการปกปิดความรู้สึก ดีๆ ที่มีต่อเขาอะแล้วแสดงออกไปเหมือนแบบ ก็ชอบแต่แบบไม่ได้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือแสดงออกอย่างแต่ในใจอะรู้สึกอีกอย่างนึงเพราะคุณยังมีความกลัวว่า เขาจะชอบในแบบของเราจริงๆหรอเขาดูแบบเขาดูเป็นคนดูดีนะอะไรอย่างเงี้ย มีความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ โอเคคนโสดก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์คนมีคู่ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและคนรักของคุณนะคะฝั่งคุณนะ10เหรียญ Page of Pentacles King of Wands 9เหรียญแล้วก็10ดาบนะคะชาวธาตุดินธาตุไฟค่อนข้างมีอิทธิพลต่อคุณนะคะมังกรพฤษภหรือกันย์เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ช่วงแรกๆนะคะของคำทำนายเนี่ยคือความสัมพันธ์ค่อนข้างจะมั่นคงได้เจอครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันมีความเข้าอกเข้าใจกันแต่หลังๆเนี่ยนะคะช่วงปลายๆคำสัปดาห์ คำทำนายตรงนี้นะคะ ก็เริ่มมีความขาดบางอย่าง นะคะความที่มันยังเติมไม่เต็มเป็น9หรือคือขาดความเอาใจใส่หรือมันมีความเหงาลึกๆข้างในถึงแม้ว่าจะเจอกันหรือคุยกันเยอะนะคะ มันก็เลยขึ้นมาเป็น10ดาบเหมือนกับว่า มันเป็นอาการของคนที่ผิดหวังบางอย่างในคนรัก นะคะแล้วมาดูคนรักของคุณสิเป็นยังไง4ไม้เท้า9ดาบดูเหมือนเขาจะมีเรื่องเครียดนะคะแล้วต้องไปจัดการเรื่องเครียดของเขา แล้ววิธีการจัดการเรื่องเครียดของเขาคือการอยู่กับสังคมอยู่กับเพื่อนฝูงอยู่กับกิจกรรมที่เขาชอบต่างๆก็อาจจะปลีกวิเวกไปบ้างแต่เดี๋ยวเขาก็จะกลับมานะคะเติมเต็มให้กับเราเหมือนเดิม นะ หรือเติมเต็มให้กับความสัมพันธ์เหมือนเดิม จะปรับความเข้าใจนะคะ ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ 5 ดาบ 3 ดาบ ก่อนหน้านี้หรือในช่วงนี้มันอาจจะมีเรื่องราวบางอย่างที่ทำให้ เครียดแล้วก็กังวลกันไปนะคะ มีปัญหากันบ้างในช่วงหลังๆ เป็นปัญหาที่ <coughs> อาจจะไม่ได้คุย หรือหยิบยกขึ้นมาคุยกันในเรื่องปัญหานั้น แต่ต่างคนก็ต่างคิดกันไปเองนะคะ เขาก็คิดแบบนึง คุณก็คิดอีกแบบนึงนะคะ เขารู้สึกว่าตรงเนี้ยมันคงจะมีบางอย่าง หรือมันควรจะมีบางอย่างที่ควรจะ พูดนะคะ คุยกันสักทีหนึ่งนะ ถ้ายังรักกันอยู่ เพราะว่าถ้าไม่คุยไม่พูดนะ ยิ่งคิดเตลิดเปิดเปิงไปถึงไหนต่อไหนแล้วนะคะ ฝั่งคุณ 2 ดาบ ปิดนะคะ คือ ไม่อยากคุยอะกลัวคำตอบ อยากจะนิ่งนะคะ อยากจะสงบ อยากจะนิ่ง อยากจะให้เขารอก่อน ขอพร้อมมากกว่านี้แล้วค่อยมาคุย ก็งงนิดนึงนะ ว่ามันทำไม สับสนคิดมากกันทั้งคู่ แต่คนนึงอะรู้สึกว่า มันถึงเวลาที่ต้องคุยแล้ว แต่คนนึงรู้สึกว่ายังไม่อยากคุย ถึงแม้จะขาดก็ตาม แต่ก็ยังไม่พร้อมจะคุย อะไรอะ งง ยังไง มีเรื่องเกี่ยวกับบุคคลที่3นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงาน บุคคลที่3 คนที่เข้ามาจีบมาชอบ นะคะ นี่คือปัญหานะ แล้วมันทำให้รู้สึกว่า ถ้าคุยกันน่ะ ก็จะทะเลาะกันแน่ๆ ก็จะบ้านไหม้ไฟไหม้แน่ๆ ก็เลยเลือกที่จะ ไว้ก่อน พักก่อนนะคะ คนคนนั้นถ้าเข้ามามองว่าเข้ามาฝั่งเขานะ จากไพ่นะคะ คนใหม่ที่เข้ามาน่าจะเข้ามาฝั่งเขา โอเค ต่อไปบทสรุป 9 ดาบ ความเครียด ความกังวล การประคับประคอง ความลังเลใจ จะเอายังไงดี จะเอายังไงดีนะคะ 7 เหรียญ ขอดูเวลาไปก่อน ขอใช้เวลาไปก่อน ขอที่จะดูสถานการณ์ไปก่อน ขอที่จะใจเย็นๆ ใจร่มๆกว่านี้ The Moon คือสิ่งที่เขาทำหรือการกระทำที่เราเจอ ในสถานการณ์ความรักช่วงนี้ มันค่อนข้างจะทำให้เราเนี่ย หม่นหมองนะคะ หดหู่แล้วก็ผิดหวังในตัวเขา ยังติดอยู่ตรงนั้น ขอใจเธอได้ไหม หน่วงนะคะ Separation อาจจะเป็นช่วงที่ได้คุยกัน ดีในช่วงแรกแล้วก็ห่างกันช่วงหนึ่งแล้วก็จะกลับมาเคลียร์กันได้ ให้อภัยแล้วก็เรียนรู้นะคะ เดี๋ยวก็กลับมาง้อกลับมาเคลียร์กลับมาปรับความเข้าใจกันได้นะ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ คือจากไพ่คือมันยังมีโอกาสเคลียร์ได้เนาะ โอเค สำหรับคนมีคู่ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและคนคุย ไพ่ฝั่งคุณนะ 8 ถ้วย 2 ถ้วย มีโอกาสที่อยากจะต้องตัดความสัมพันธ์ หรือตัดตัวเลือก ออกไป1คนเพื่อเลือก1คนที่ เราค่อนข้างชัดเจนกับความรู้สึกละว่าเรารักคนคนนี้ นะคะ เราต้องการคนคนนี้เราอยากจะใช้ชีวิตกับคนคนนี้ อยากจะมั่นคงกับคนคนนี้ นะ ฝั่งเขาคนนั้น Hierophant Judgment 2 ดาบ Ace of Wands แล้วก็4เหรียญ แต่ฝั่งเขาอะค่ะ เขายังไม่สามารถจะปล่อยคุณได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเลือกคุณได้ เพราะเขาก็ไม่ปล่อยตัวเลือกที่มีอยู่เหมือนกัน เขาได้เจอกับตัวเลือกใหม่ๆที่เข้ามา เขายังสับสนกับความรู้สึกของตัวเองนะคะ ว่าเขาชอบตัวเลือกคนไหนกันแน่ เขาเป็นคน friendly เป็นคนที่ดูแบบ ดูเป็นคนดีอะ ดูไม่มีความร้ายเหมือนจะนะคะ เหมือนจะไม่มีความร้าย แต่ก็คือร้ายลึกๆนะคะ ต่อไป แล้วเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คิดว่าคุณเป็นเบอร์หนึ่งไหมยังไง เพราะคุณเลือกที่จะตัดอีกคนหนึ่งอะ หรือตัดตัวเลือกอื่นออกแล้วอะ The Star เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ดูดีนะคะ สองไม้เท้าแต่เป็นความรักทางไกลอะ เป็นความรักทางไกล รู้จักผ่านโลกออนไลน์ นะคะ หรืออยู่กันต่างประเทศ ต่างถิ่นต่างแดนนะคะ Death Wheel of Fortune ความรู้สึกเขาอาจจะดู drop ไป แล้วเดี๋ยวก็จะฟื้นขึ้นมานะคะ เหมือนจะดิ่งไป เป็นเพราะอะไรอะ ทำไมถึงดิ่งไป เพราะว่าคนใหม่ เขาเจอกับคนใหม่ๆ กำลังทำความรู้จักคนใหม่ๆ แล้วเขาคิดแหละว่าคุณคงไม่ไปไหนหรอกนะคะ <coughs> ฝั่งคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขา คุณพยายามปรับตัวนะคะ ให้เข้าใจในบริบทของเขานะ ในความแตกต่างของเรา แต่คุณก็ยังมีโอกาสหรือมีเกณฑ์ที่คุณไปส่องไปสืบไปเช็คเรื่องของเขา แล้วไปเจอในสิ่งที่เรารู้สึกไม่โอเค หรือทำให้เรารู้สึกว่า ฉันไม่น่าตัดคนโน้นไปเลย หรือฉันเลือกคนผิดหรืออะไรอย่างเงี้ย เยอะแยะมากมายหลายเหตุผลหลายคำถาม ก้าวไม้เท้ามาทำให้คุณรู้สึกเริ่มจะตีกำแพงกับคนคนนี้นะคะ สิ่งที่อยู่ในใจเขา Lovers เขาชอบคุณนะ แต่มันติดปัญหาอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาปวดหัวมาก คืออะไร คือเขายังลันล้าอยู่อะ เขายังหลั่นล้าอยู่ เขายังไม่อยากหยุด และเขายังไม่หยุด แค่นั้นเอง ที่ ทำให้ ไปถึงเป้าหมายของคุณไม่ได้นะคะ บทสรุปนะ 5 ดาบ ทิ้งใครบางคนเพื่อเลือกใครบางคน นะคะ 3 ถ้วย แต่เราดันไปเลือกคนที่เขายังหลั่นล้าอยู่ มันจะทำให้คุณเป็น The Moon High Priestess เป็นคนในความลับของคนคนนั้น แล้วก็รู้สึกว่าฉันตัดสินใจผิด ฉันเลือกผิด ถ้าช่วงนี้คุณจะต้องเลือก นะคะ เลือกใครสักคนหนึ่ง ถ้าคนที่มีตัวเลือกนะ อย่าเพิ่งตัดสินใจจะดีกว่า เพราะคนที่เราเลือกเนี่ย เลือกให้เขาอยู่เนี่ย เขาจะทำบางอย่างให้เราเห็นว่าเราตัดสินใจผิดหรือเลือกผิดนั่นเอง ใจเย็นๆดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ รักนะเด็กดื้อ ประเมินสถานการณ์ด้วยแอบรัก หรือรักแบบแอบ เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน แต่พอคุณตัดตัวเลือกออกอะ ไอคนที่คุณเลือกอะค่ะ เลือกให้อยู่อะ เขาจะเผยธาตุแท้บางอย่างออกมา ประมาณว่า ยังไงคุณก็เลือกเขาแล้ว ยังไงคุณก็ไม่ไปไหน ไม่ว่าเขาจะทำยังไงอะไรยังไงกับเราก็แล้วแต่นะคะ คุณคู่ควรที่จะได้รับความรัก playfulness จริงใจสนุกสนานคุยขำๆได้ แต่อย่าจริงจังกับคนนี้นะ ชาวธาตุลมก็เด่นนะคะ กุมเมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ โอเค คลิปของมังกรก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ